Gender Vocabulary วันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวอักษร A เลยดีกว่านะคะเสนอคำว่า aromantic ค่ะ aromantic เนี่ยนะคะมันเป็นคำที่ใช้อธิบายคนที่ไม่ได้มีความรู้สึกทางโรแมนติกหรือความสนใจที่แบบในใจมีความรู้สึกโรแมนติกกับผู้อื่นนะซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยเขาอาจจะมีความสนใจทางเพศหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะก็คือไม่ได้ปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติกกับใครอะความเป็น aromantic เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าไม่สามารถรักใครได้นะก็คือมันสามารถที่จะเอาใจใส่ผู้อื่นมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแล้วก็มีความหมายกับคนอื่นได้ในรูปแบบอื่นๆค่ะอย่างเช่นความสัมพันธ์แบบพี่น้องความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่อิงกับความเคารพแล้วก็ความไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะสำหรับบางคนนะคะความเป็น aromantic เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่คงที่ก็คือเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วก็เป็นตลอดไปนะในขณะที่บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะค้นพบว่ามันเปลี่ยนแปลงไปได้ตามกาลเวลาหรือว่าตามสถานการณ์ก็ได้นะคะดังนั้นการยอมรับแล้วก็เข้าใจความหลากหลายของประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะที่เราจะต้องเคารพสิ่งที่มนุษย์คนหนึ่งเป็นค่ะมาสรุปนะคะลักษณะสำคัญของ aromantic กันค่ะข้อแรกนะคะก็คือไม่ได้มีความรู้สึกหลงรักหรือว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ทางโรแมนติกกับใครค่ะข้อที่2นะคะก็อาจจะมีความสัมพันธ์แบบอื่นได้นะความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอย่างอื่นอย่างเช่นแบบมิตรภาพแบบครอบครัวนะคะแค่มันไม่ได้อยู่ในเฉดของความโรแมนติกแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็น aromantic เนี่ยเขาจะเกลียดหรือว่าเขาจะไม่ชอบความรักหรือเกลียดความสัมพันธ์โรแมนติกนะบางคนอาจจะมีความต้องการทางเพศหรือว่าไม่มีความต้องการทางเพศก็ได้ค่ะ Gender Vocabulary นะคะเซตต่อไปตัวอักษรต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรมารอติดตามกันค่ะ